สวัสดีแฟนบอลทุกท่านด้วยนะครับเช้านี้ทางช่องเราก็มีข่าวอัปเดตข่าวสารของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก่อนอื่นหากอยากสนุกตื่นเต้นเร้าใจก็สามารถแอดไลน์ได้ที่ใต้คลิปเลยนะครับ สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเราเริ่มต้นกันที่แมนยูว่ายังไงสเปอร์พร้อมแลกตัวแข้งดังกับอองโตนี่มาร์ซิยาล งานนี้ไม่รู้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะสนใจหรือไม่นะครับเมื่อท็อตแนมฮอตสเปอร์พร้อมแลกตัวหนึ่งในแข้งดังกับอองโตนี่มาร์ซิยาล รายงานนี้มาจาก The Express นะครับสื่อชื่อดังของอังกฤษตีข่าวว่าไก่เดือทองท็อตแนมสเปอร์พร้อมที่จะแลกตัวตองกี้เอนเดเบเล่กองกลางชาวฝรั่งเศสกับอองโตนี่มาร์ซิยาลกองหน้าจอมฝืดของปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ตอนนี้เป็นที่เชื่อกันว่าเวลาของมาร์ซิยาลกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดใกล้จะจบลงแล้วหลังจากการย้ายเข้ามาของคริสเตียโนโรนัลโดทำตัวนักเตะก็โชว์ฟอร์มไม่ดีนักกับต้นสังกัดเมื่อในโอกาสลงสนามก็ตามทำให้มีโอกาสย้ายทีมค่อนข้างสูงมากในช่วงเปิดตลาดการซื้อขายนักเตะในเดือนมกราคมปีหน้าหรือหลังจบฤดูกาลนี้โดยมีท็อตแนมฮอตสเปอร์ที่ให้ความสนใจคว้าตัวไปร่วมทีมขณะที่ปีศาจแดงก็มีข่าวกำลังจับตามองตองกี้เอนเดมเล่อยู่เช่นเดียวกันเนื่องจากโอเลกานาโซชาต้องการตัวเลือกเพิ่มในตำแหน่งกองกลางรายงานล่าสุดนะครับจากสื่อดังแดนผู้ดีระบุว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดพร้อมปล่อยตัวอองโตนี่มาร์ซิยาลออกจากทีมแต่ต้องได้ค่าตัว 40 ล้านปอนด์เท่านั้นแต่ทางด้านท็อตแนมฮอตสเปอร์ผุดไอเดียเด็ดพร้อมที่จะแลกตัวตองกี้เอนเดมเล่กับมาร์ซิยาลเพื่อที่จะไม่ต้องจ่ายเงินค่าตัวของมาร์ซิยาลตามที่ยูไนเต็ดได้ตั้งเอาไว้นั่นเองนะฮะ วันมือเปล่าอีกปีบรูโน่รับสุดผิดหวังแมนยูร่วงคาราบาวคัพตั้งแต่ไกโฮต้องดีกว่าเดิมบรูโน่ เฟอร์นันด์นะครับจอมทัพแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเปิดใจตนผิดหวังและเสียใจมากๆที่ต้นสังกัดร่วงตกรอบตั้งแต่ไกโฮในศึกคาราบาวครับพร้อมกระตุ้นเพื่อนร่วมทีมทุกคนต้องรวมพลังประจันบานสำหรับการแข่งขันที่เหลืออยู่บรูโน่ เฟอร์นันด์นะครับเพลย์เมคเกอร์ชาวโปรตุเกสของปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสุดผิดหวังที่ทัพปีศาจแดงร่วงตกรอบ 3 ในศึกคาราบาวครับหลังเปิดบ้านโอลด์แทรฟฟอร์ดแพ้กับเวสต์แฮมยูไนเต็ด 0-1 เมื่อวันพุธที่ 22 กันยายนโดยทัพขุนค้อนเวสต์แฮมบุกมันจะยึดความประชันกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดถึงโรงละครแห่งความฝันหลังโดนปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเฉือนชนะในเกมพรีเมียร์ลีกด้วยสกอร์ 1-2 เมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาแมตช์นี้นะครับโอเลกานาโซชาผู้จัดการทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเลือกใช้ระบบ rotation โดยการส่งผู้เล่นตัวสำรองลงเป็นส่วนใหญ่ แต่กระนั้นนักเตะที่ลงสนามก็มีดีกรีถึงระดับทีมชาติซึ่งแน่นอนว่าการพ่ายแพ้ในแมตช์นี้สร้างความผิดหวังให้กับเหล่าสาวกเรดอาร์มี่เป็นอย่างมากบรูโน่นะครับซึ่งถูกส่งลงสนามเป็นตัวสำรองในแมตช์นี้ยอมรับว่ารู้สึกผิดหวังที่ต้องโบกมือลารายการนี้ไปตั้งแต่ไกโฮ มันเป็นเรื่องที่น่าผิดหวังและเสียใจมากๆที่ต้องตกรอบในการแข่งขันรายการหนึ่งไปตั้งแต่ช่วงรอบแรกๆแบบนี้ถึงเวลาที่จะต้องแสดงปฏิกิริยาตอบโต้และปรับปรุงแก้ไขและพยายามต่อสู้อย่างหนักสำหรับการแข่งขันรายการอื่นที่เหลืออยู่จอมทัพทีมชาติโปรตุเกสซึ่งยังไม่เคยได้แชมป์กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนับตั้งแต่ที่ย้ายมาร่วมทีมเมื่อเดือนมกราคมในปี 2020 ระบุทั้งนี้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยังไม่ได้สัมผัสแชมป์รายการใดอีกเลยนับตั้งแต่ที่โชเซ่ มูรินโญ่กุนซือเลือดฝอยทองนำทีมคว้าแชมป์ยูโรปาลีกและคาราบาวคัพเมื่อปี 2017 ในขณะที่แชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษพวกเขาห่างหายไปนานถึง 8 ปีแล้วนะครับ ซีซั่นก่อนก็สตาร์ทห่วย4เหตุผลที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดควรใจเย็นกับเจดอน ซานโช 4ข้อต้องรอฟอร์มซานโชการย้ายเข้ามาเติมเต็มเกมรุกของปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดพร้อมกับค่าตัวอันมหาศาลแน่นอนว่าเจดอน ซานโชถูกคาดหวังจากแฟนบอลปีศาจแดงสูงมากทว่าฤดูกาลนี้เจ้าตัวลงเล่นให้กับทีมไปแล้วรวมทุกรายการ 7 นัดแต่ยังไม่มีประตูหรือแอสซิสต์ให้เห็นเลยซึ่งก็รวมถึงฟอร์มการเล่นอันน่าผิดหวังในเกมคาราบาวคัพรอบที่ 3 ที่ปีศาจแดงพ่ายแพ้กับเวสต์แฮมยูไนเต็ดคาบ้าน 0-1 เมื่อวันพุธที่ผ่านมาอย่างไรก็ตามนะครับมันก็เพิ่งเป็นช่วงต้นซีซั่นเท่านั้นและไม่ควรด่วนตัดสินใจอะไรณตอนนี้และนี่คือ4เหตุผลที่เหล่าสาวกเรดอาร์มี่ควรใจเย็นไว้ก่อนอย่าเรียกร้องอะไรจากดาวเตะในวัย 21 ปีมากจนเกินไป 1. ทุกคนล้วนแล้วมีช่วงเวลาที่ยากลำบาก ถือเป็นเรื่องปกติสำหรับนักฟุตบอลทุกคนนะครับเพราะไม่มีใครที่สามารถเล่นด้วยฟอร์มการเล่นที่สุดยอดได้ตลอดเวลาขนาดแข้งเทพอย่างเลโอเนล เมสซี่ยังไม่มีประตูหรือแอสซิสต์ให้เห็นเลย สำหรับการเริ่มต้นชีวิตบทใหม่ที่ปารีสแซงต์แชร์แมงดังนั้นเรื่องนี้มันก็สามารถเกิดขึ้นได้กับนักเตะอายุน้อยอย่างซานโช 2. ให้เวลาปรับตัวแม้เคยเป็นผู้เล่นของแมนเชสเตอร์ซิตี้แต่อย่าลืมนะครับว่าซานโชยังไม่เคยเล่นให้กับทีมชุดใหญ่เรือใบสีฟ้าแม้แต่นัดเดียวก่อนถูกเสือเหลืองโบรุสเซียดอร์ทมุนด์คว้าตัวไปร่วมทีมในปี 2017 ดังนั้นเจ้าตัวจำเป็นต้องใช้เวลาปรับตัวพอสมควรเพื่อให้ทุกอย่างเข้าที่เข้าทางกับการเล่นในลีกสูงสุดของเมืองผู้เดฉะนั้นก็รวมถึงการปรับตัวเข้ากับเพื่อนร่วมทีมใหม่และแท็กติกของกุนซือโอเล กุนนาร์ โซชาด้วยเช่นเดียวกันซึ่งที่ผ่านมาโซชาก็ลองใช้เจดอน ซานโชเล่นตามฝั่งซ้ายและฝั่งขวามาแล้ว 3. กำลังขาดความมั่นใจ ตอนนี้ต้องเข้าใจด้วยนะครับว่าประสบการณ์กับทีมชาติอังกฤษในศึกยูโร 2020 ที่ผ่านมาถือว่าไม่ค่อยดีนักสำหรับซานโชเพราะเจ้าตัวได้ลงเล่นรวมกันเพียงแค่ 96 นาทีเท่านั้นก่อนถูกเปลี่ยนตัวลงสนามในช่วงท้ายเกมของการต่อเวลาพิเศษในนัดชิงชนะเลิศกับอิตาลีและสุดท้ายก็เป็นหนึ่งในคนที่ยิงจุดโทษพลาดอีกต่างหากทำให้สิงโตคำรามอังกฤษเป็นได้แค่รองแชมป์ในบ้านตัวเองแถมหลังจากนั้นนะครับก็ถูกแฟนบอลหัวรุนแรงด่าทอพร้อมกับโดนเหยียดสีผิวอีกด้วยซึ่งเรื่องนี้มันมีผลต่อสภาพจิตใจของเจดอน ซานโชอย่างแน่นอนเลยครับ 4. ซีซั่นที่แล้วก็ออกสตาร์ทห่วย จริงๆแล้วซานโชน่าจะได้ย้ายมาอยู่กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดตั้งแต่ช่วงซัมเมอร์ปีก่อน แต่ทั้งสองสโมสรตกลงเรื่องค่าตัวกันไม่ได้ทำให้เจ้าตัวจำใจจะต้องอยู่รับใช้สีเหลืองต่อไป และด้วยสภาพจิตใจที่ไม่ค่อยโอเคนะตอนนั้นทำให้ซานโชเริ่มต้นฤดูกาล 2020 ถึง 2021 ไม่ค่อยดีนัก และผ่านการลงเล่นเกมลีก 11 นัดด้วยการทำประตูไม่ได้เลย และมีแค่ 3 แอสซิสต์แต่ขณะนั้นในช่วงครึ่งหลังของฤดูกาลซานโชเร่งฟอร์มขึ้นมาได้อย่างสุดยอด จนจบซีซั่นด้วยสถิติ 16 ประตูกับ 20 แอสซิสต์จากการลงเล่นรวมทุกรายการ 38 นัด ฉะนั้นเรื่องนี้น่าจะทำให้แฟนบอลไปแสดงใจเย็นได้บ้าง เพราะดูแล้วซานโชคงจะช่วยทีมได้มากอย่างแน่นอน เมื่อทุกอย่างลงตัว อย่างไรก็ตามซานโชเองก็จะรอช้าอยู่ไม่ได้เช่นเดียวกัน และจำเป็นจะต้องพยายามเค้นฟอร์มเก่งออกมาให้โดยเร็วที่สุด เพราะการอยู่กับสโมสรยักษ์ใหญ่อย่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดรวมทั้งถึงการเล่นในลีกที่หินมากๆ อย่างพรีเมียร์ลีกอังกฤษมีความคาดหวังและแรงกดดันมีสูงมาก ซึ่งเปรียบเทียบไม่ได้เลยกับตอนเล่นกับโบรุสเซียดอร์ทมุนด์นะฮะ โซชาเปิดเผยทำไมไม่ให้โรนัลโดลงเล่นเกมแมนยูแพ้เวสต์แฮมยูไนเต็ดในศึกคาราบาวครับ โอเล กุนนาร์ โซชาผู้จัดการทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยอมเปิดเผยแล้วว่าทำไมถึงไม่ยอมให้คริสเตียโนโรนัลโดซูเปอร์สตาร์อันดับที่ 1 ลงสนามในเกมแพ้คาบ้านต่อเวสต์แฮมในศึกคาราบาวครับเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาผมต้องชั่งน้ำหนักว่าควรให้ความสำคัญกับอะไรมากกว่ากันเกมระหว่างคาราบาวครับกับพรีเมียร์ลีกอังกฤษในค่ำคืนวันเสาร์เพราะมีเกมสำคัญรออยู่และทำยังไงให้ผู้เล่นตัวหลักสามารถลงสนามได้ด้วยสภาพร่างกายที่ฟิตสมบูรณ์นาโอเล็กกล่าวกับสเกตสปอร์ตแน่นอนว่าการเปลี่ยนตัวผู้เล่นเยอะจนเกินไปในแต่ละตำแหน่งอาจส่งผลเสียได้แต่ก็มีตัวสำรองที่เก่งมากๆรอคอยการลงสนามอยู่ข้างสนามอีกหลายคนซึ่งพวกเขาควรได้รับโอกาสเช่นเดียวกันยกตัวอย่างเช่นอเล็กซ์ เตเลสที่เพิ่งหายจากอาการบาดเจ็บส่วนคนที่เป็นความหวังของทั้งแฟนๆและเพื่อนนักเตะอย่างคริสเตียโนโรนัลโดเขาเข้ามาสร้างความเปลี่ยนแปลงให้กับทีมเราได้อย่างมหาศาลเจ้าตัวเองก็อยากจะลงเล่นให้ได้มากที่สุดเท่ายังมีแรงวิ่งอยู่แต่ผมยังมองว่าคงปล่อยให้เป็นแบบนั้นไม่ได้หรอกนะครับการจะประสบความสำเร็จในโลกของฟุตบอลนั้นคุณจำเป็นจะต้องมีทีมที่แข็งแกร่งทั้งตัวจริงและตัวสำรองเราไม่สามารถฝากความหวังเอาไว้ที่ใครคนใดคนหนึ่งได้นักเตะทุกคนต้องสนับสนุนซึ่งกันและกันซึ่งรวมถึงการแบ่งกันลงเล่นในแต่ละเกมเพื่อให้มีเวลาพักผ่อนบ้างเพราะฤดูกาลนี้ยังอีกยาวไกลครับนาลูกองค์กล่าว นี่คือสรุปข่าวแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับซึ่งเป็นรอบเช้าของวันที่ 24 กันยายนนะครับ